สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Hotel Renovator นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ภารกิจตอนนี้มันให้เราทำการ renovate ห้อง หนึ่งศูนย์สาม นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีแขกมาพักที่นี่นะครับ นะครับ นี่นี่คือห้อง หนึ่งศูนย์สาม นะครับเพื่อนๆ ดูสภาพโรงแรมนี่สภาพห้องนะครับเพื่อนๆ สกปรกมาก ทุกห้องเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับ แบบคือเราต้องทำเองหมดนะ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะจ้างพนักงานหรืออะไรทั้งหลายจ้างไม่ได้นะครับ นี่คือห้อง หนึ่งศูนย์สอง นะครับเพื่อนๆ โอ้โห แบบเละสุดๆเลย เห็นไหมครับ เละมาก อันนี้คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ของตัวเกมที่เป็น tutorial นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมได้ทำการ renovate ห้องนี้ใหม่หมดแล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะครับ พี่แมปซี่บอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากนะครับเพื่อนๆ พอพี่แมปซี่ชอบเกมแนวที่ว่าตกแต่งจัดของอะไรอย่างเงี้ยครับ บอกภาพสวยมาก ภาพสวยจริงๆครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ รายละเอียดสวยงามจริงๆ เกมนี้ความจุก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าภาพทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ห้องนี้เป็นห้องที่เราเปิดใช้บริการแล้วนะครับ เพราะว่ามันพร้อมแล้วนะครับ เนี่ย แต่ว่าอย่างอื่น ห้องอื่นเนี่ย ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง หนึ่งศูนย์สาม นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำความเก็บเก็บกวาดเนี่ยครับ ให้หมดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่ ทำลายให้หมดเลยนะครับ พื้นเพื่อนๆ อ่า จะทำลายหรือไม่ทำลายก็ได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ จะทาทับไปเลยก็ได้นะ ของขายได้นะครับ บางอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยครับ เหมือนอย่างนี้นะครับ ห้าสิบเหรียญ เห็นไหมครับ อันนี้คือขยะนะครับ เพื่อนๆเราเก็บได้ อันไหนที่มันดูมีราคานะครับ เพื่อนๆมันขายได้หมดนะครับ เนี่ยไม่ใช่ว่ากดใช้ทำลายทุกอย่างเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้พระก็ขายได้นะครับ เห็นไหมครับ สิบห้าเหรียญ เป็นเงินหมดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็วินเทจแลมยี่สิบห้าเหรียญนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้แฉลงเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ เราจะไม่ได้เงินนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับ ว่าอันไหนที่มันขายได้ อันไหนที่มันขายไม่ได้ ถ้าขายได้มันจะขึ้นราคานะครับเพื่อนๆ มันจะขึ้นเป็นราคาให้เรา เนี่ยเหมือนอย่างแรมนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้าเหรียญ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ โอ้โห เขาซื้อโรงแรมนี้นี่คือหรูมากนะครับเพื่อนๆ โรงแรมนี้ใหญ่ และอยู่ใจกลางเมืองเลยอะเพื่อนๆ ผมว่า <laughs> ตีเป็นตีเป็นเงินไทยผมมั่นใจเลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านนะครับเพื่อนๆ สำหรับโรงแรมที่นี่นะครับ ที่เขาซื้อมาเนี่ย แพงมาก ผมใช้แฉลงจัดการให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราต้องเตรียมห้องนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ มันนานมากเลยนะเพื่อนๆ บอกไว้เลยเกมนี้ มันต้องเตรียมเองหมดนะครับ ทุกอย่างเลยอะ่ะ มันจะเป็นขยะไปหมดเลยนะครับ ขยะเยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆนะครับ ขยะที่นี่ เนี่ยครับ แต่ผมใช้แฉลงตีหมดเลยนะ ก็คือทำให้มันแบบพังไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลอง ทำพื้นนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ทำพื้น เดี๋ยวผมลองแบบว่า ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องนั่นดีกว่านะครับ อันนี้พื้นพรมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดู อ๋อ อันนี้เซรามิกนะครับ เดี๋ยวลองดู ต้องทุบนะครับเพื่อนๆ โอเค ต้องทุบนะครับ ทุบอย่างเดียวก่อน นี่ ต้องทุบหมดนะครับ ถึงจะปูได้นะเพื่อนๆ โห โหดมากเลยอ่ะ จะโหดไปไหนเนี่ย เดี๋ยวทุบให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ทำการทุบกำแพงนะครับ แล้วก็ เพดาน ทุบเพดาน แล้วก็ทุบพื้นห้องเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ทุบเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ปูกระเบื้องทับลงไปได้ หรือไม่ก็ทาสีทับลงไปได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำการลอกของเก่าออกก่อนนะครับ จะไม่สามารถที่จะทาสีได้ จะไม่สามารถติดกระเบื้องได้ จะไม่สามารถทาสีเพดานได้นะครับ เพื่อนๆต้องเลาะของเก่าออกทั้งหมดนะครับ เหมือนที่ผมทำนี้เลย แล้วเพื่อนๆถึงจะลงสีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ผมชอบเป็นพวก อ่า พื้นไม้นี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ มันดูแปลกตาดีนะครับ อันที่ล็อกอยู่นั่นก็คืออันที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คืออันที่ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ปูอย่างนี้นะครับ เนี่ย ปูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ปูให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็น พื้นไม้ พื้นนะครับ เป็นพื้นไม้ ต่อไปเป็นพื้น อ่า เป็นกำแพงนะครับ เพื่อนๆ กำแพงนี้เรามาดูกันนะครับ นี่คือกำแพงนะครับ เห็นไหมครับ วอล เนี่ย เพื่อนๆอยากจะทาสีอะไรก็ทาได้หมดนะครับ นี่เป็น วอลเปเปอร์กราฟิกก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ วอลเปเปอร์กราฟิก หรือว่าจะเป็นต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ รูปแมวเหมียวนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปแมวเหมียว นี่ครับ รูปแมวเหมียว แต่อย่างนี้มันจะดูลานตานะครับ <laughs> ผมว่าทาสีแบบปกติดีกว่านะครับเพื่อนๆ หรือไม่ก็ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ wall covering นะครับ อันนี้เป็นเซรามิกเหมือนกัน ผนัง แต่ผมทาสีดีกว่า เพราะว่ามันจะดูง่ายดีนะครับ นะครับ ห้องดูสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูสวยขึ้นมากเลย อ้าว ทีนี้เอาเฟอร์นิเจอร์มาลงแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเลือกที่เฟอร์นิเจอร์นะครับเพื่อนๆ เตียง เตียงก่อนเลยนะครับ นะครับ อยากจะเอาเตียงแบบไหนลงได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ยังล็อกอยู่ นะครับ ก็อันนี้เป็นห้องแบบนี้เนาะ ก็ต้องวางไว้ ผมวางชิดริมตรงนี้ดีกว่านะครับ จะได้มีที่ทำอย่างอื่นอีกนะครับ มันจะมีบอกนะครับว่าเราอยากจะวางชั้นอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มันจะมีบอกจำนวนนะ เห็นไหมครับ มีเครื่องหมายถูก ไอ้ตรง อ่า ด้านขวาตรงกลางครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีบอกนะครับ ว่าให้เราวางอุปกรณ์อะไรบ้าง อะไรยังไงบ้างนะครับ นะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวเป็นเก้าอี้นะครับ นี่ นี่เป็นเก้าอี้ ผมพยายามทำไม่ให้เหมือนกันนะ แต่ละห้องนะครับ แต่มันเหนื่อยตรงที่ว่ามันต้องนั่งทำเองหมดนะครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยอะ เพราะโรงแรมนี้ใหญ่นะครับ อย่างที่ผมบอก ใหญ่มาก แล้วจะมาให้ทำแบบ โอ้โห คนเดียวทุกห้องเลยอะ มันใช่เรื่องไหมนะ มันเยอะมากเลยนะครับ เอ้า แล้วรูปโซฟาหายไปไหนแล้วอะ รูปโซฟา อันนี้โซฟานี้มีแล้วนะครับ โซฟายาว อันนี้เล็กมากเลย โอเค โซฟานี้ก็ได้นะครับ อืม ให้มันติดกับตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวเอาโต๊ะกลมมา เนี่ยครับ โต๊ะ โต๊ะนี้น่ารักดีนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเอาโซฟามาอีกอันนึง เนี่ยครับ โซฟาเล็ก มันเป็นโซฟาเล็กนะครับ เอาไว้นั่งเล่นเล็กๆ นี่ แล้วก็เป็นตู้ ต่อไปเป็นตู้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ตู้เสื้อผ้า ผมวางชิดนี่แล้วกัน แล้วก็เป็นชั้นวางของนะครับ ชั้นวางของนี้มีสองอัน ก็วางใกล้ๆกันนั่นแหละครับ นี่ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ ห้องน้ำนี้ อันนี้อ่างนะครับ อ่างนี้จะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยไหมนะ รูปแบบเดียวกันหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็วางตัวอ่างอีกห้องนึงก็อย่างนี้นะครับ โถส้วมก็วางใกล้ๆกันแหละเนาะ <laughs> มันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละดีแล้ว อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับ อ่างล้างมือเนี่ย เดี๋ยวขอมาชิดนี่ดีกว่า นี่ชิดนี่ดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็นี้เป็นชั้นเก็บของนะครับเพื่อนๆ นี่ ใหญ่ไปอ่ะ โอ้โห นี่บักเอกเลย <laughs> เอาแค่เล็กๆพอ ชั้นนี้มันเอาสองอันเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ผมเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้อะ ถ้างั้น มันจะได้ดูไม่เกะกะนะครับ สองอัน แล้วเดี๋ยวที่อาบน้ำนี้ อันนี้เป็นที่วางผ้าเช็ดตัวนะครับ โอเค มันมีสองอันเนาะ งั้นก็วางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เนี่ยครับ ใกล้ๆกัน หึ มันมี shower ด้วยนี่ อ๋อ ผมเอาแบบเป็นอ่างงี้เนาะ ไม่ใช่เป็นตู้อาบน้ำ โอเค โอเค ได้ครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ ผมวางไว้ให้กับลูกค้า แก้วน้ำนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะวางอะไรก็วางได้นะครับ อันนี้ตกแต่งนะครับ ตกแต่งห้อง ตกแต่งห้องเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เนี่ยครับ อยากจะตกแต่งอะไรก็ตกแต่งได้หมดนะครับ เป็นหนังสือเป็นอะไรได้หมดนะครับ เพื่อนๆ มันมีให้เนี่ยเป็นชุดอย่างนี้ก็มีเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ วางหนังสือไว้อย่างนี้เลย โอ้โห ชุดหนังสือเยอะมาก อันนี้เป็นเทียนนะครับ เทียน ก็วางได้หมดนะครับ เพื่อนๆอยากวางอะไรมันเป็นของ decorate ครับเพื่อนๆ เอามาตกแต่งห้องเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ เอาไว้แบบเก๋ๆครับ สวยๆ ประมาณนั้น เนี่ยครับ ทีนี้ก็จะเป็นรูปภาพ นี่ครับ รูปภาพตามอัธยาศัยนะครับ เพื่อนๆ อยากเอารูปอะไรมาแปะก็มาแปะได้เลย นะครับ จะได้ดูแบบสดชื่นนะครับ มีรูปหมาด้วยแฮะ โห ตัวเริ่มเลย นี่ก็ใหญ่เกิน โอเค อันนี้ก็ดูสวยดีนะครับ ทีนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆอยากวางเป็นดอกอะไรก็วางได้นะ เนี่ยครับ เป็นต้นไม้เลยวางไว้ใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ วางไว้เลย นี่ นี่ก็เป็นโคมไฟนะครับ โคมไฟเพื่อนๆอยากวางแบบไหนก็วางได้นะครับ นี่วางไว้ โคมไฟเขาให้เอาสองอัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมแอบไว้ตรงนี้อันหนึ่ง จริงๆเพื่อนๆจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตาม อ่า ที่มัน ที่มันให้มานะครับ หมายถึงจะวางให้มากกว่าก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ จะวางไว้สิบอันเลยก็ได้ แต่อย่างน้อยต้องสองอันนะครับ เพราะในนี้มันบอกให้ใส่โคมไฟไว้อย่างน้อยสองอันนะครับ แต่เพื่อนๆจะวางเป็นสิบก็ได้ครับ ไม่มีใครว่า ถ้างบประมาณเพื่อนๆมีเยอะก็จัดไปนะครับ ไฟมันเพิ่มความสว่างในห้องนะครับเพื่อนๆ นี่ แล้วนี่ตัวโคมไฟนะครับ โคมไฟผมอันนี้มันติดไปแล้วนี่ ผมติดตรงทางเข้าด้วยอันหนึ่งดีกว่า นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่เล็กไปอ่ะ มันไม่ค่อย มันไม่ได้ปลดล็อกเท่าไหร่นะครับ อืม เอาไว้ตรงกลางเลยเนาะ ตรงกลางดีกว่าครับ อืม อันนี้ก็โอเค ห้องนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟ เนี่ยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจัดเสร็จทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องนอน เห็นไหมครับ ดูดีมากเลย before กับ after เดี๋ยวมันจะไม่ให้เราดูนะครับ แล้วนี้จะเป็นห้อง เอ่อ เหมือนกับว่าเป็น เอ่อ ที่เก็บเสื้อผ้าให้กับแขกนะครับ ชั้นวางของอะไรเงี้ยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็กด เนี่ยครับ กดสเปซค้างไว้ก็คือห้องนี้จะได้จำหน่ายให้กับคนที่เข้ามาพักนะครับ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้อง หนึ่งศูนย์สาม นะครับ นี่วิธีการเล่นก็อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสำหรับ Hotel Renovator นะครับ ภาพสวยมาก ผมยอมรับเลยว่าเกมที่ว่าสร้างเพื่อที่จะให้เราออกแบบ อ่า เกี่ยวกับตัวโรงแรมหรือออกแบบสถานที่นะครับ เท่าที่ผมเล่นมาเกมนี้ผมยอมรับนะครับว่าภาพสวยมาก น้อยเกมนะครับที่จะทำภาพออกมาได้ละเอียดขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ ขนาดเกม The Sims ที่ว่ารายละเอียดคือรายละเอียดของภาพยังสู้เกมนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดในเรื่องของสิ่งของความความเยอะของสิ่งของอะ The Sims กินขาดนะครับ ก็คือมีเยอะกว่าเยอะ แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามในการ detail ในการออกแบบตัวเกมนะครับ ออกแบบโมเดล ออกแบบ Surface ของตัววัตถุครับ Object เนี่ย ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ สวยมากผมยอมรับเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากด Space เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะจำหน่ายห้องนะครับ เรียบร้อย มันจะบูให้ before กับ after นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่สภาพเละเทะมาก ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เละเทะมากนะครับ นี่ก็ดีขึ้น เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ แตกต่างกันมากเลย ห้องตรงนี้มันว่างอยู่นะครับ จริงๆ เพื่อนๆจะเอาโซฟามาวางเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆ นี้สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญต่อวันนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็เข้านี้เข้าเลยนะครับ แล้วก็มาเฟอร์นิเจอร์นะครับ เพื่อนๆอยากติดอะไรก็ติดได้หมดนะครับ นี่ผมลืมติด กระจก เดี๋ยวผมติดกระจกให้หน่อย เนี่ยครับ ติดกระจก แล้วก็เดี๋ยวโซฟาด้วยนะครับ โซฟามาวางไว้ตรงนี้อีกสักชุดหนึ่ง จริงๆมันวางได้นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ วางได้นะ เพราะว่ามันเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่จะซื้อไปก็เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ตกแต่งได้หมดนะครับ เดี๋ยวห้องต่อไปมาลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆ เอ้า เขาให้ไปที่ห้องใต้ดินนะครับ เออ ที่นี่มีห้องใต้ดินด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปลุยห้องอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมพยายามทำให้ได้ครบทุกห้องนะครับในโรงแรมนี้ เหนื่อยนะครับ เพราะ <laughs> มันต้องทำเองหมดเลยอะเพื่อนๆห้องแต่ละห้องกว่าจะเสร็จนะครับ ใช้เวลาอย่างน้อยก็อย่างอย่างที่ผมอัดนะครับ ในคลิปก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับทุกห้องเนี่ยก็ปาไปหลายชั่วโมงนะครับ กว่าจะเสร็จทั้งหมดทั้งโรงแรมนะครับเพื่อนๆ อันนี้แค่ชั้นเดียวนะ มันยังมีชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่อีกนะครับ แต่ว่าเขายังไม่ปลดล็อกให้เรานะครับเพื่อนๆ เหนื่อยนะครับ เหนื่อย <laughs> เกมนี้ถ้าเพื่อนๆเล่นนี่คือบอกเลยว่าเหนื่อยนะครับ เราต้องทำเองหมด เพื่อนๆดูขยะที่อยู่หน้าตรงโถงทางเดินเนี่ยครับ นี่แค่ขยะตรงนี้เรายังไม่ได้เคลียร์เลยนะเพื่อนๆ เห็นแล้วเหนื่อยนะครับ เพลีย แล้วดูห้องแต่ละห้องเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ที่ว่ายังไม่มีการเคลียร์ห้องเนี่ย หนึ่งศูนย์สี่ ที่ผมยังไม่ได้ทำเนี่ย โอ้โห หนึ่งศูนย์สอง ก็ด้วยนะครับ เละเทะมาก ยังมีตรงนี้อีกกับเพื่อนๆ เอ้ย เห็นไหมครับ เยอะมากเลย ตรงนี้ก็ หนึ่งศูนย์หก นะครับ สภาพห้องก็เละเทะพอกัน หนึ่งศูนย์ห้า โอ้โห หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ย เปิดประตูนะครับ เละพอกัน อันนี้ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ โอ้ย สุดๆ นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาโม Channel ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาเล่นเกม Hotel Renovator นะครับ ก็แปลว่า อ่า คนที่จะมา build in โรงแรมนะครับ ก็คือเรานี่แหละครับ งานงอก ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ